ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ตอนจบนะครับ ต่อจากคลิป 2 นะครับ หลังจากที่ว่าเฮาวัดการเจาะรูแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นการเจาะนะครับ เดี๋ยวไปรับชมการเจาะได้เลยครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากเจาะข้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็เจาะก้นนะครับ เจาะก้นก็เจาะคือกันนะครับ กะระยะเอาก็ได้ครับ แต่ว่าใส่สว่านดอกใหญ่เลยนะครับ ด้านข้างนี้แนะนำให้ใส่ 10 มิลนะครับ แล้วก็ด้านก้นนี่ใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ใหญ่เท่าใดแฮ่งดีครับ แต่ว่าก็อย่าใหญ่หลายนะครับ เพราะว่าเอาไว้ระบายขี้เถ้านำครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ก็เจาะง่ายๆ นะครับ บ่ต้องหยังหลายๆ นะครับ บ่ต้องหยังมากนะครับ เจาะแบบนี้แหละครับ ตามภาพเลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะก้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ใส่ได้คือกันนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ มีดอกใหญ่ก็ใส่ดอกใหญ่ได้เด้อครับ เพราะว่าผมมีดอกน้อยส่ำกันครับ ใส่ 10 มิล ถ้ามีดอกใหญ่ ถ้าเพื่อนๆ มีก็เปลี่ยนใส่ดอกใหญ่เด้อครับ ทั้งก้นครับ แล้วก็เอามาประกอบครับ เนี่ย สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ สำเร็จแล้ว แล้วก็เอาไปทำความสะอาด แล้วก็พ่นสีได้เลยนะครับ แล้วจะเกิดความสวยงามนะครับ แบบนี้แหละครับ ครับ ขั้นตอนเตาชีวมวลสำหรับใส่ฟืนก็เสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาก็ อันนี้คือเตาใส่ถ่านนะครับ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็นี่แหละครับ เอาดินสอสีนะครับ มาขีดคือเก่านะครับ มาขีดเส้นคือเก่ากับที่ว่าคือกับเฮ็ดอันไส้กลางของวังหันนี่แหละครับ แบบเดียวกันเลย แล้วเราก็พับนะครับ เพื่อนๆ นึกออกบ่ แล้วเราก็พับคือเก่าเลยครับ เอาลูกหมูตัด แล้วก็พับคือเก่านะครับ เพื่อนๆ คงสิจำได้นะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ขีดนะครับ กะระยะปั๊บ ปั๊บนะครับ ขีดไปแบบนี้แหละครับ ขีดให้รอบเลย แล้วก็ใส่ลูกหมูตัดอีกนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้เตาชนิดนี้ก็เป็นใส่ถ่านนะครับ ถ่านก็ลุกดีครับ แล้วก็ประหยัดถ่านครับ เพราะว่ารูระบายอากาศมันมีช่องทางเดียวนะครับ ประหยัดถ่านหลายนะครับ บ่ต้องใส่ถ่านหลายนะครับ ใส่เทื่อเดียวก็ยาวเลยนะครับ อันนี้คือประยุกต์ใช้อีก โดยที่ว่าเราบ่ต้องเอาถิ่มนะครับ ที่ว่าเราตัดเศษปากอันถังแอร์นี่ออก เราก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นเตาถ่านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดนะครับ ตัดแบบเดียวกันเลย ไว้สำหรับพับนะครับ ผมพยายามบ่ตัดต่อหลายนะครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นครับขั้นตอนนะครับ ได้เข้าใจนะครับ แล้วผมก็สิอธิบายเรื่องคุณประโยชน์ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เวลาเราใช้เป็นหมูกระทะ หรือว่าเป็นปิ้งย่างอีหยังนี่ก็ได้สบายเลยนะครับนี่ คือกับเตาอังโลเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเตาเฮามันอเนกประสงค์นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กหนาครับ จากถังน้ำยาแอร์เก่านะครับ ชนิดอย่างหนานะครับ เนี่ย เฮ็ดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเบิ่งแล้วก็สามารถเอาไปทำกันได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็บ่หลายนะครับนี่นะครับ ลองไปหาเบิ่งนะครับ อยู่ร้านขายของเก่าหลายครับ ระยะนี้วิกฤตนะครับ บ่มีหยังเฮ็ดก็มาเฮ็ดเล่นกันก็ได้ครับ เอาไว้ใช้งานภายในบ้านครับ เครื่องมือก็มีแค่นี้แหละครับ ที่เห็นนะครับ ถ้ามีเครื่องมือโตสองโตแค่นี้ก็แล้วแล้วนะครับ บ่มีหยังหลายครับ งานนี่บ่มีเครื่องเชื่อมมาเชื่อมเลยครับ บ่มีนะครับ เพราะว่าเน้นเอาความประหยัดครับ บ่ได้นั่นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสิประยุกต์ทำขายก็ได้นะครับ ก็ได้ขายคือกันนะครับ เนี่ย พอเราตัดเสร็จหลังจากนั้นเราก็พับคือเก่านะครับ เพื่อนๆนะครับ พับคือกันกับอันแรกเลยนะครับ พับแบบนี้นะครับ พับเลยนะครับ เนี่ย ผมลองเอาไปใช้แล้วนะครับ ใช้ดีมากๆเลย ผม อันนี้แหละครับ เตานี่แหละครับ ที่ผมเอาไปย่างปลาหมึกขายตลาดครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่มื้อนี้ผมเฮ็ดพิเศษแน่ครับ เฮ็ดลึกกว่าเก่านะครับ ที่แล้วๆมาผมเฮ็ดตื้นๆ มื้อนี้ผมลองตัดลึกๆเบิ่งนะครับ มันสิโอเค เพราะว่าผม ที่แล้วมาผมเฮ็ดตื้นๆนะ ใส่ปริมาณถ่านก็บ่ค่อยจุใจปานใดนะครับ อันนี้เอาฮ้อนๆเลยนะครับ เนี่ย ได้คุณประโยชน์ได้หลายครับนี่ เฮาสินึ่งข้าว นึ่งน้ำ นึ่งหยังก็ได้สบายครับ นึ่งปูนึ่งปลานะครับ เป็นเตาอเนกประสงค์นะครับ แล้วที่เน้นที่ดีที่สุดก็คือเขาประหยัดถ่านนะครับ เพราะว่ารูระบายอากาศเขาน่ะเข้าช่องเดียวนะครับ เนี่ย อยากให้เพื่อนๆเฮ็ดนะครับ ลงทุนบ่หลายดอกครับ เฮ็ดกันนะครับ อยู่บ้านเฮาเฮ็ดไว้ใช้นะครับ แล้วก็เฮาก็ได้ภูมิใจนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดด้วยมือของเฮาเอง แล้วก็ลงทุนลงแรงเองนะครับ เฮาก็ภูมิใจนะครับ สำหรับผลงานของเฮาที่เฮ็ดมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ มากดติดตามนะครับ เป็นแรงกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปสร้างสรรค์ดีๆแบบนี้นะครับ ผมก็มีกำลังใจถึงสิมีน้อยคนกดติดตามนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาชม แล้วก็อยากให้จั่งซี้ล่ะครับ อยากให้กระจายข่าวไปหลายๆแหน่ อยากให้แชร์แหน่ครับ เพราะว่ามันอาจสิเป็นอาชีพได้นะครับ ไผเข้ามาเห็น เขาอาจสิมีฝีมือดีกว่าจั่งซี้ เขาสามารถเอาไปเป็นอาชีพได้นะครับ แล้วก็ช่องทางการค้าการขายมันบ่คือกันนะครับ เนี่ย ได้แล้วครับนี่ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เวลาเฮาใช้งานปั๊บ เฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เฮาเอาออกครับ เอาใส่กลางตัวฟืนนั่นออก แล้วเฮาก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะ เห็นบ่ แล้วก็เอาถ่านใส่ครับ เนี่ย มันก็สิได้แบบนี้ครับ นี่เห็นบ่ แล้วผมก็สิได้เจาะรูอีกนะครับ เจาะรูระบายอากาศนะครับ ใส่สว่านเจาะนะครับ ก็อย่างผมที่บอกนั่นแหละครับ อยากให้กระจายข่าวไปหลายๆนะครับ เพื่อพี่น้องเฮาบ่ได้เข้ามาเบิ่งจั่งซี้ เฮาก็แนะนำช่องกันครับ เพราะว่าสิได้มีการมีงานทำกันนะครับ ตอนนี้บ้านเมืองเฮาก็หาเงินหาทองยากครับ บ่คือแต่ก่อนเนาะครับ ลำบากกันทุกผู้ทุกคนนะครับ พี่น้องเฮาครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ผมคือกันนะครับ ที่เข้ามาชมอบอุ่นคือกันครับ สำหรับ FC แต่ละคนก็ได้นะครับ บางคนก็คอมเมนต์นะครับ ถ้ามีปัญหาหยังหรือว่าต้องการอิหยังจั่งซี้ ข้องใจตรงใดตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ตรงนั้นตรงนี้ เตาถ่านนะครับ ลางเทื่อ บ่กล้าคอมเมนต์นะครับ ว่าโอ้อยากถามว่าตรงนั้นตรงนี้นะครับเฮ็ดแบบใดนะครับคอมเมนต์มาเลยครับ ผมก็สิได้คิดออกนะครับ อันนี้ผมยังบ่รู้ว่า สิเฮ็ดอีหยังออกมาอีกนะจั่งซี้นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆคอมเมนต์มา ก็สิมีความคิดออกมาเลยต้องเฮ็ดตรงนี้เนาะให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้นะครับ ที่ผมต้องการ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็การคอมเมนต์ก็ ติชมนะครับ อันนั้นคือการแก้ไขนะครับบ่เป็นหยังครับ ผมก็สิได้มาปรับปรุง ตอนนี้ช่องก็ขยายโตไปทีละน้อยๆนะครับ บ่ถึงกับว่า รวดเร็วนะครับ ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ จาก FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ นะหลังจากเราก็เจาะไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เจาะสำหรับ เป็นรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็เคลียร์ขี้เถ้าออกทางนี้นะครับ เนี่ย เฮาสิกินหมูกระทะก็สำบายนะครับนี่ เอาอันตะแกรงแบบแก๊สนะมาตั้งนะครับ แล้วก็ เอาถาด ปิ้งย่างมา วางแล้วก็ล้อมวงกันได้เลยนะครับ สบายพอดีมันสูงพอดีนะครับ อันเตานี้นะครับเฮา กินหมูกระทะ บ่ต่ำบ่สูงเกินไปนะครับ สบายเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ถ้าสิให้สวยงามก็พ่นสีแล้วก็ เฮ็ดหูหิ้วนำนะครับ ตอนนี้ผมบ่เฮ็ดเพราะว่าผมยัด ใส่ใต้เตามันเกะกะนะครับ ผมก็เลยบ่ใส่ หูหิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเฮ็ดขายเฮ็ดหยังจั่งซี้ก็ ติดหูหิ้วนำครับ เพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับ สิได้จับง่ายครับ อันนี้ผมใช้งานของผมนะครับ งานเผาถ่านนะครับ เป็นหลักก็เลยบ่ได้ เฮ็ดหูหิ้วกันร้อนกันขนย้ายนะครับ หลังจากนั้นที่ว่าเจาะสำเร็จก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นบ่นะครับ เนี่ยสำเร็จแล้วครับ ถ้าเฮาเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเฮาก็เก็บงานนะครับ ใส่ลูกหมูเจียดีๆนะครับ เนี่ย วิธีใส่งานก็วางลงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่านใส่เลยจุด นะครับ ง่ายๆเห็นบ่เนี่ย เอาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้บายเลยครับนี่นะครับ แบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือใส่ฟืนนะครับสำหรับ เผาถ่านนะครับสำหรับเผาขยะเฮ็ดแบบนี้นะครับ เนี่ย อันที่จริงผมว่าสิทดลองเผาให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าผมมีคลิปการเผาให้เบิ่งแล้วครับแล้วก็การ คุณประโยชน์ของเตานี่นะครับ มีแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปเบิ่งนะครับ เตาชีวมวลนะครับ มีแล้วนะครับ เนี่ย การใช้งานของเขานะครับ ผมลงคลิปแล้วนะครับ ผมก็เลยบ่อยากลงอีกนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่องแน่นะครับ ซอยกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิได้พบกับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เป็นจั่งใดครับ เห็นแล้วพอเฮ็ดกันได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อครับ